อ่านะคะอ่าเมื่อกี้เราได้ตอบแล้วนะคะ มากกว่าน้อยกว่า ทีนี้เรามาดูการเขียนตัวเลขอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือนะคะ คุณครูจะวาดรูปให้นักเรียนดูก่อนนะคะอ่านะคะ วาดรูปหัวใจนะคะอ่าดูนะคะ ว่าคุณครูวาดจำนวนเท่าเท่าไหร่นะคะอ่าอ่าอ่าจำนวนจำนวนรูปหัวใจนี้จำนวนเท่าไหร่คะจำนวนสามดวงอ่าในที่นี้นักเรียนมาดูการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกเลขสามซึ่งคุณครูพบบ่อยนะคะว่านักเรียนบางคนนะคะ นักเรียนบางคนนะคะ จะเขียนตัวเลขสามกับหลังหันอ่านี่นะนี่เลขสามที่ถูกต้องนะคะ เราจะเขียนเลขสามให้แป๊บหนึ่งลูกอ่านะคะ เขียนจำนวนเลขสามนักเรียนดูเลขสามอ่าจะเขียนอย่างนี้นะคะ แต่ยังมีนักเรียนบางคนนะคะ จะเป็นส่วนน้อยนะคะ จะเขียนเลขสามตีลังกานะคะ เขียนกลับหลังหัน เขียนอย่างนี้อ่าซึ่งถูกหรือผิดคะ นี่ว่าถูกหรือผิดคะ ผิด อ่า ถูกต้อง อ่าอ่าอ่าโทษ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  เอาใหม่นะคะ เลขสามนะคะ ถ้าอย่างนี้ทำไมคะ ผิดใช่ไหมคะ ผิดเราก็ต้องกาเครื่องหมาย ผิด อ่า นะคะ ต่อไปเลขสามไทย นักเรียน นักเรียนเขียนได้นะคะ เลขสามไทยวงกลมลากลงมานะคะ อ่า นักเรียนลองสะกดเลขสามตัวหนังสือสิคะ อ่า สอ ถูกต้อง สอ อาม สาม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเขียนให้ตรงช่องดีกว่านะคะ อ่า นักเรียนถูกต้องนะ อ่า นักเรียน อ่า สะกดถูกต้องนะคะ สอ อาม สาม อ่า ต่อไปนะคะ ต่อไปนักเรียนดูนะคะ อ่า ดูว่าคุณครูวาดหัวใจกี่ดวง อ่า ดูนะคะว่าคุณครูจะวาดหัวใจกี่ดวง อ่า มีจำนวนทั้งหมดกี่ดวงคะ ห้าดวง ถูกต้อง ดูการเขียนเลขห้าก็เหมือนกันนะคะ ยังมีนักเรียนบางคนเขียนผิด อ่า อย่างนี้ถูกต้อง แต่ถ้าห้าอย่างนี้ เป็นไงคะ เขียนห้าอย่างนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูกต้อง อ่า นะคะ อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ อ่า ต่อไป เขียนเลขห้าไทย อ่า ดูนะคะ ห้าไทย อ่า นี้ตัวหนังสือสะกดเลยค่ะ อ่า ถูกต้อง หอ อา หา ไม้โท ห้า อ่า นะคะ ต่อไปคุณครูจะวาดนะคะ อืม กี่ดวงคะ กี่ดวงคะ สองดวง ถูกต้อง เลขสองไม่มีปัญหา นักเรียนเขียนได้นะคะ สอง แล้วก็สองไทย สอง อ้าว สะกดคำว่าสอง อ่า สอ อ งอ สอง อ่า ต่อไปนักเรียนดูนะคะ อ่า ว่าคุณครูจะวาดกี่ดวง นักเรียนนับไปด้วยนะคะ อ่า มีกี่ดวงคะ เจ็ดดวง ถูกต้อง เลขเจ็ด อ่า นักเรียนดูการเขียนเลขเจ็ดนะคะ ให้เราลากมา แต่ถ้าเจ็ดอย่างนี้ เราไม่ใช้แล้วนะคะ เลขเจ็ดอย่างนี้ เราไม่ใช้แล้วนะคะ เราไม่ใช้แล้วนะคะ อ่า ต่อไป เจ็ดไทย เลขเจ็ดไทยก็จะมีเขียนเหมือนคล้ายเลขอะไรไทยคะ อ่า ถูกต้อง เลขสามไทย แต่เลขเจ็ดจะมีหางขึ้นมา อ่า นักเรียนสะกดคำว่าเจ็ด อ่า จอ เอ ดอ ถูกไหมคะ เขียนอย่างนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูก จะมีนักเรียนบางคนจะเขียนตามที่นักเรียนสะกด คือจะเขียนอย่างนี้ ซึ่งผิดนะคะ จอเอดอเจ็ดสระเอก่อน และจะไปเป็นตัวจอ จากสระอะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ แล้วก็ดอ เจ็ด อย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไปดูต่อไปนะคะ ว่ามีหัวใจกี่ดวง อ่า มีกี่ดวงคะ อ่า ถูกต้อง สี่ดวง สี่ดวงนะคะ นักเรียนจะเขียนยังไงก็ได้เลขสี่ จะเขียนอย่างนี้ ก็ได้หรือ อย่างนี้ก็ได้ คือเลขสี่นะคะ เลขสี่ไทยก็เขียนเหมือนกับเลขอะไรคะ เลขห้าไทย แต่เราไม่มีหัวกลมๆ เอาสะกดสี่ค่ะ ถูกต้อง สอ อี สี ไม้เอก สี่ ต่อไปนะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป อ่า นะคะ นับด้วยนะคะว่าคุณครูวาดกี่ดวง อ่า มีกี่ดวงคะ เออ หกดวง หก เลขหกเหมือนกันที่นักเรียนจะเขียนผิด อ่า โอ้ โทษ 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 แป๊บหนึ่ง นะคะ เลขหกนะคะ อ่า อ่า ดูเลขหกนะคะ หก โค้งลงมาหัวอยู่ทางขวามือของเรา แต่บางคนจะเขียนเลขหกอย่างนี้ ซึ่งมันทำไมคะ ผิดนะคะ เลขหกนะคะ หกไทยก็เหมือนกัน ส่วนมีบางคนเขียนผิดหกอย่างนี้นะ แต่บางคนเขียนหกอย่างนี้ ซึ่งมันทำไมคะ ผิดนะคะ อ่า ทีนี้ให้นักเรียนสะกดคำว่าหก อ่า หกสะกดยังไงคะ หอ โอ ใส่อย่างนี้ไหมคะ หอ โอ กอ ใส่อย่างนี้ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ ให้เราตัดอะไรออก ตัดสระโอออกนะคะ มันสะกดด้วยสระโอ หอ โอ ตัดสระโอออก สอโอกอ หก อย่างนี้นะคะ อ่า ต่อไป นักเรียนนับตามเลยนะคะ อ่า มีกี่ดวงคะ แปดดวง ถูกต้อง อ่า โอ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  แป๊บหนึ่ง แปด เขียนเลขแปด อาราบิก แปดไทย อ่า แปด สะกดค่ะ แปด ปอ ปอ แอ ดอ ไม่ใช่นะคะ ผิดนะคะ อย่างนี้ผิดนะคะ ผิด ต้องสะกดว่า ปอ สระอะไรก่อน สระแอก่อน แล้วก็เป็นปอ แอ ดอ แปด อ่า อย่างนี้นะคะ ต่อไป อ่า มีหัวใจกี่ดวงคะ หนึ่งดวง ถูกต้อง เออ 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 หนึ่งดวง อ่า เขียนเลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย อ้าว สะกดค่ะ อ่า หอ นอ อึ งอ หนึ่ง ไม้เอก หนึ่ง อ่า ต่อไปนะคะ นับเลยนะคะ นักเรียนนับตามคุณครูเลยนะคะ อ่า ว่ามีกี่ดวง นับตามคุณครูเลยนะคะ อ่า ได้กี่ดวงคะ เก้าดวง ถูกต้อง เขียนเลขอะไรคะ เลขเก้า อาราบิกก่อนค่ะ เก้า อาราบิก ต่อไป เลขเก้า ไทย เอาสะกดคำว่าเก้า ใช้สระเอา กอ เอา เกา ไม้โท เก้า ใช้สระเอานะคะ ต่อไปดูนะคะ อ่า ดูว่าได้กี่ดวงนะคะ กี่ดวงคะ อ่า สิบดวง ถูกต้อง นักเรียนก็เขียนเลขสิบ อาราบิก เพิ่มศูนย์ลงมา สิบไทย อ่า เพิ่มศูนย์ แล้วสะกดคำว่าสิบ อ่า สอ อี บอ สิบ ต้อง นี่คือการเขียนตัวเลข อาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ แสดงจำนวน อ่า นะคะ นักเรียนหวังว่า เออ คุณครูหวังว่านักเรียนคงทำได้และเข้าใจ เพราะมันเป็นพื้นฐานของการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ดังนั้น อ่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว นักเรียนลองเปิดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ลูก แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ปหนึ่งนะคะ ไม่ใช่หนังสือเรียนนะคะ หนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ซึ่งทางโรงเรียนได้แจกให้กับนักเรียนแล้วนะคะ นะคะ ได้แจกให้กับนักเรียนแล้ว คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่า คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่า นักเรียนดู คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ อ่า เปิดหนังสือเลยนะคะ แบบ อ่า นักเรียนดูนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณครูเขียนแล้วนักเรียนจะได้จำนะคะ แบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ อ่า แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นปหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่แปด อ่า นักเรียนเปิดหน้าที่แปดเลย ให้นักเรียนทำหน้า อ่า หน้าที่แปด นะคะ ให้นักเรียนหน้าที่แปด ข้อหนึ่งใหญ่ อืม ข้อหนึ่งใหญ่ เขาบอกว่าจับคู่ภาพ นะคะ จับคู่ภาพ อ่า นักเรียนเปิดตามครูไปดูด้วย ตามครูนะคะ แล้วก็ตอบว่า ตอบว่า นะคะ นี่จับ จับคู่ภาพตอบว่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง นะคะ อ่า จับคู่ภาพ นะคะ หน้าที่แปดนะคะ ตอบว่า เท่ากันหรือไม่เท่ากัน เท่ากัน หรือ หน้าที่แปดข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ไม่เท่ากัน อ่า ดูตามไปเลยนะคะ อืม เท่ากันหรือไม่เท่ากันนะคะ ข้อหนึ่งใหญ่ ต่อไป หน้าที่เก้า อืม นักเรียนดูตามคุณครูก่อนค่ะ อย่าเพิ่งทำนะคะ หน้าที่เก้า อ่า หน้าที่เก้า ข้อสองใหญ่ นะคะ ข้อหน้าที่เก้า ข้อสอง นะคะ หน้าเก้าข้อสอง ให้ตอบคำว่า มากกว่า มากกว่า หรือ น้อยกว่า เออ นะคะ ให้นักเรียนตอบคำว่า มากกว่า หรือน้อยกว่า นะคะ ต่อไป หน้าที่ สิบ สิบถึง สิบเอ็ด หน้าที่ สิบถึงสิบเอ็ด ให้นักเรียนบอกจำนวนนับ อืม นะคะ จำนวนนับ จำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ ให้นักเรียนบอกจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ แล้วให้นักเรียนระบายสี ให้นักเรียนระบายสีภาพ อ่านักเรียนลองดูนะข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งเขาให้แก้วน้ำมาใช่ไหมคะ แล้วในหัวมุมเขาจะเขียนเลขอะไรคะ เลขเจ็ด นักเรียนก็ระบายสีแก้วน้ำนั้นเท่ากับจำให้ได้เท่ากับจำนวน เจ็ด อ่า เข้าใจไหมคะ นักเรียนดูไอ้ที่ครึ่งวงกลมจำนวนจำนวนตัวเลขที่อยู่ด้านด้านข้างของภาพว่าเขากำหนดจำนวนเลขอะไรมา ถ้าเขากำหนดเลขสองลูกก็ระบายสีภาพเท่ากับสองภาพที่เหลือไม่ต้องไม่ต้องไประบายใหม่ เข้าใจนะคะ อ่า นะคะ นี่แบบฝึกหัดนี้นะ ให้นักเรียนส่งในวันเปิดเทอมนะคะ ตั้งใจทำนะคะ ทำช้าๆ ให้เข้าใจ อ่านให้เข้าใจแล้ว แล้วทำนะคะ ค่ะ วันนี้คณิตศาสตร์ชั้นป หนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนนับ การจับคู่เท่ากันหรือไม่เท่ากัน จำนวนมากกว่าหรือน้อยกว่า และการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ พร้อมทั้งแบบฝึกหัดที่ให้นักเรียน ทำแล้วก็ส่งคุณครูในช่วงเปิดเทอมนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เราจะมาเจอกันอีกในคาบหน้าหรือในช่วงเปิดเทอมนะคะ ตอนนี้อ่าออกมาแล้วนะคะว่าการเปิดเทอมจากวันที่หนึ่งเลื่อนอีกแล้วนะคะ ไปเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะอ่าเรามาเจอกันนะคะ พร้อมด้วยแบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องส่งคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเรามาเจอกันใน คาบ ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน บ๊ายบาย